มาดูคู่นี้ครับ
คู่นี้ชนะชิงหนึ่งแพ้ชิงสามครับหน่วยดีเซล
หน่วยดีเซล
เจอกับนำชัยบริการวัยรุ่นเรียบด่วนครับ
นำชัยบริการ
เสียตั้มนำชัย
อ๋อ มันให้คันนี้กลับมาลองกับคันนี้
เสียตั้มนำชัยขับโดย J8 ในครับ
อยู่ที่สนามเจ้าเงาะครับ
นัดบาร์เบอร์ระยอง อ่าศูนย์สามเนี่ยช่างต้อมนะจ๊ะ มาแล้วครับคู่นี้ชนะไปทีที่หนึ่งครับช่างต้อมนะจ๊ะหมายเลขห้าศูนย์สามครับนั่นอยู่ track A หมายเลขห้าศูนย์ห้าตุยดีเซลแม่ปากแปรนี่ยาวมากครับนำใช้บริการในเลนบีโดยดีเซลเลนเอระหว่างเด็กก้าครับกับหน้ายาวปูเจอกับหลานครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกนะครับต้องใช้คำว่าเหลนนะครับ เพราะว่าหน้ายาวนี่เป็นรุ่นแรกเลยครับเด็กก้าได้นะครับเป็นหลังได้นะครับเด็กก้านี่เป็น generation 4นะครับ ของอีซูซุรถบรรทุกอีซูซุชิงไฟนะครับ ฉะนั้นแล้ว พร้อมแล้วผมให้สัญญาณกรรมการนะครับ ไฟเขียวแล้วออกแล้วครับอย่ารอไฟดูไฟดูไฟ
ว้าวว้าว
เอาบอกว่าออกเกียร์ว่าวเรียบร้อย
ห้าศูนย์ห้าเป็นทีที่หนึ่งครับ เดี๋ยวคู่ชิงที่สามมารอ
ไอ้เก่ง
นะฮะเอาคู่ชิงที่สามก่อน
ยังไม่ไหนวะเฮ้ย
ว้าวครับว้าวเกียร์ว้าว
ว้าว
อืม อีกแล้วครับ
ใส่ไม่เข้าครับก็เขินยังมีถ้วยอยู่ที่สามได้กลับรถเลยนะครับนะห้าศูนย์สามนี่เมียตบหัวเลยเมื่อกี้คันนู้นมานี่คันคันนู้นมาทางเอครับฮีโน่มา track A ครับนำชัยบริการ track B ครับอันนี้ก่อนเออเข้ามานี่ก่อนเดี๋ยวให้คันนู้นไปฝั่งนู้นตำแหน่งที่สามไป
ชิงที่สาม
ทางทีมงานผู้จัดจะเดินไปตบไหล่นะก็บอกขอบใจนะ
ชิงที่สามครับ
เอาละครับ
รอบนี้ไม่น่าว่าวนะ
6BG
เอาเอาใหม่อีกรอบไอ้เก่งเอาเอาไหม
เออ
ระหว่าง 6BG กับ A4
ไม่ว่าว ไม่ว่าวเส้นหัวยาว
เรือนี้เป็น H4 วะ
ทำไมวางซะหรือยาวรู้นะ
D4 H4
ทำไมวาวอ่ะ
คู่นี้คู่นี้สลับแท็กนะครับพี่โอ๋ครับและแท็กหน้าก็ดีอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคันเนี้ยเนี่ยคันเนี้ย
เนี่ย
เนี่ยไอ้ที่ว่าจูนอ่ะ
จะสลับคืนหรือเปล่านะครับ
จังหมด ที่ว่าฟัด
คู่นี้ที่สามนะครับจะมีเรื่องตำแหน่งเดียวด้วยนะครับจังหวัดกลับไปวันนี้ครับ
สวนมะพร้าว
ดังไอ้เนี่ย
ดูไปครับ
ว่าวอีกแล้ว
แดงมาเกียบหักนะ
เวลาข้างในเป็นไงครับ
เนาะว่าวเกียร์เกียร์ว่าวครับ